สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเคยมีความรู้สึกคิดถึงกันหรือเปล่า นี่มีความรู้สึกว่า มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งโชว์โชว์หนึ่งที่แบบ เราดูอยู่ตลอดอะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนเราก็ยังดูอะ คือมันต้องมีอะไรแบบ เขาเรียกว่าโชว์เดียวที่คิดถึงอะทุกคน โชว์เดียวที่คิดถึงของทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เราเศร้าหรือเราแบบ รู้สึกอะไรก็แล้วแต่ เราจะย้อนกลับไปดูคลิปคลิปเนี่ย เราจะมีความสุขเราจะอิ่มใจมากเลย และโชว์เดียวที่คิดถึงของต้นข้าวนะคะ ก็คือโชว์นี้ค่ะ โชว์แชมป์ของดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวร ครั้งที่14 ใช่ค่ะ เป็นโชว์ของหล่มเก่าพิทยาคม ของยายเนย คือแบบมันคิดถึงมาก คือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้นข้าวก็เลยจะมาอัดคลิป ย้อนรำลึก ใช้คำว่าย้อนรำลึกได้หรือเปล่า มา ดูคลิปของยายเนย เอ้ย ดูคลิปของหล่มเก่าว่าแบบ <sighs> เอาไว้หายคิดถึงอะทุกคน เพราะว่าหล่มเก่าก็เพิ่งประกวดของ เมืองกรุงปะ นั่นแหละไปเนาะ เราก็แบบเราจะกลับมาดูคลิปคลิปนี้เนาะ คลิปที่แบบทำให้เรารู้จักหล่มเก่าเนาะ คลิปแห่งการเทิดและการฟ้อน คลิปของคำว่าตำนานมรดกโลก อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็
หมู่เฮา วงดนตรีลูกทุ่งน้องใหม่ LKP ลูกพ่อคุณผ้าเมืองแบน โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับหมู่เฮาได้บ่คร
ขอเสียงปรบมือจ้า
ับ
แล้ววันแรกที่ดูคลิปเนี้ยทุกคน คือฉากนี้ขึ้นมาคือแบบกระทือกรี๊ดกันทั้งห้อง ดูกัน 4-5 คนวันนั้น
ศรีเทพ เมืองโบราณอยู่ก่อนประวัติศาสตร์
เนี่ย คำว่าสีเทพอะ
ยูเนสโก ประกาศให้เป็นมรดกโลกแห่งที่ 7 ของประเทศไทย
มรดกโลกค่ะทุกคน แล้วเวทีเขาก็ดีมาก
มีความเชื่อว่า
แสงก็ดีเวทีก็ดี
ศรีเทพ เป็นสถานที่ประทับของเหล่าเทพเทวดา
ไม่โบ้ง
เมื่อครั้งลงมายังโลกมนุษย์
คือแบบ พออะไรที่มันลงตัวไปสักอย่างอะ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
มันทำให้เราแบบจดจำเนาะทุกคนเนาะ
ที่มีความเจริญรุ่งเรืองนับพันปี
มันทำให้เราดูกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังใจฟูอะ
เปรียบดังองค์สมเด็จพระเทพ
เห็นปะ การนำเสนอดีมุมกล้องดีทุกอย่างดีไปหมด
ทรงเป็นดังของขวัญจากฟากฟ้า ที่ประทานมายังโลกมนุษย์ พระองค์ทรงมีพระปัญญาบารมีล้ำเลิศ
สีเทพของต่อพระเทพอ่ะ
ทรงพระปรีชาสามารถทั้งศาสตร์และศิลป์
คือคิดได้ไงคนคิดโชว์อ่ะ
ทรงนำพาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมาสู่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ดัง พระเทพ
แล้วเมคอัพ
ของชาวไทย
ชุดคือแบบ ดูกี่ทีก็คิดถึงอ่ะคือถ้าแบบย้อนเวลากลับไปได้อ่ะฉัน จะ คือแบบถ้ารู้ว่าแบบฉันจะไปดูหน้างาน ก็คือหลังจากดูหล่มเก่าชุดเนี่ยเชื่อป้าที่ประกวดที่ อะไรนะเมืองกรุงปะ ดาวรุ่งทุ่งเมืองกรุงครั้งที่สองอ่ะ นี่ชวนเพื่อนไปเลยจ้าไปดูกันหน้างานเลยก็คือแบบคืออยากเจอหล่มเก่าจริงๆอ่ะคือไปแล้วแบบไม่ผิดหวังอ่ะ คือเดินทางไปแบบ ก็แบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วไปนั่งรอแบบเป็นชั่วโมง คือไปถึงตั้งแต่เที่ยงอะ
ดินไทย
จนแบบงานเลิกดึกอ่ะ
มีกุลสตรี
ก็ยังแบบ โอ๊ย ก็ยังไม่แบบเสียดายที่มาฉันรู้สึกตัวเองคุ้ม
เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น
นี่คือคำว่าเทิดทุกคน
เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย
มันอิ่มอ่ะคือดูกี่ทีก็ยังอิ่มอ่ะ
ความดีพระองค์เลิศล้ำการถ้อยคำเรียงร้อ
คือคิดถึงอ่ะ อยากให้หล่มเก่ามีประกวดทุกเดือนอ่ะอยากดูโชว์อ่ะ ทุกอาทิตย์แบบเนี้ย หรือแบบ
ยจากใจ
วันนี้ฉันว่างฉันจะไลฟ์สดโชว์
หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยมเยือนพ้องไทย
เออ เล่นอย่างหนึ่งคือแบบ อยากให้นางมาชิงช้าสวรรค์2025เนาะ
ห่วงใยไปทั
มัน่คงจะเชียร์สนุกมากเลยอ่ะ
วแผ่นดิน
คิดดูสิ
ศิลปะ
ขุขันมาหล่มเก่ามา
วัฒนธรรมของชาติสมเป็นธงชัยพังอา
นาหลวงมาแก้มือ แบบเนี้ยเออเตรียมพัดมาทุกคนว้า
จ
สนุก
ประกาศให้โลกรู้สิ้น
เทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกแบบเนี้ย
อัจ ฉริยะทั้งคีตะละวังนศิลป์
คือโรงเรียนที่มันเป็นตำนานแล้วกลับมาแบบเนี้ยมันแบบ
เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ทรง
ทั่วแผ่นดิน ทรง
เป็น
เป็น
แก้วใจไพรฟ้า
คือข้อหัวยายเนยอ่ะทุกคนชุดยายเนยอะยังตาตึงอยู่ทุกวันเนี้ย
ข้าน้อยมั่นคง
คือยอมรับในความแบบแม่โบเลยอ่ะ
พระศกทั่วลา
แม่โบเก็บทุกแบบทุกเม็ดอะ
ศรัทธาสู งส่งเธอทูลพระองค์ศรีราชวงศ์
หรือนี่คือที่มาของว่ากระเทยเม็ดเยอะเพราะว่าเก็บทุกเม็ด
จักร
ไม่ใช่เนาะ
ี
คือทุกคน คนคิดโชว์ว่าเนี่ย
อันว่าเมืองลมนี้บ่มีแรงบ่มีเศร้า
อันเนี้ย คือตอนดูว้าวแล้วนะแล้วแบบ
สิจูงแขนเจ้าเข้าไปเบิง
ไปอ่านที่เขาลงแบบประวัติแบบ
เข้าก็เต็มนาป่าก็เต็มน้ำ
เนี้ย แล้วกลับมาดูอีกรอบอะ
ต้นกล้วยก็เป็นแถวรวยสวย
มันอิ่มกว่าเดิมอะคือคนเพชรบูรณ์นั่งยิ้มได้เลยอะ
ต้นอ้อยก็เป็นแถวใสหลาย มันสิแรงได้จังได้
คือ represent ว่านอกจากแบบมะขามฉันก็มีขนมจีนเอาไม่เกี่ยวคือนอกจากมะขามฉันก็มีมรดกโลกจ้า
ก็ยังว่าก็ยังว่า พี่น้องเอ๋ย
หล่อนเป๊ะฉันเป๊ะแบบเนี้ย
มาบัดนี้เพิ่นว่าเมืองลมนี้ ดินกระดำน้ำกระซุ่ม จิตใจผู้คนกระซุ่มทำ
และภาษาเพชรบูรณ์อะ
คำพระคำเจ้าบ่มีผิด
คือมันสวยงามเกินไปไหม
ย้อนพระบารมีบวรฟ้า เทพรัตนราชสุดาพรแห่งฟ้าของหมู่เฮา พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ย
มีเพื่อนเป็นคนเลยคนหนึ่งมันบอกว่าที่บ้านบอกพูดแบบนี้เหมือนกัน
หมู่เฮา
ครับ
หล่มเก่าพิทยาคม
ทุกคน
บอกเล่าสู่ท่านผู้สมถวายบังคมพระเทพาคู่ฟ้า
นี่คือท่อนที่ฉันจำแบบ ทุกคนก็ยังจำอยู่
จากเมืองมะขา
ที่เมืองมะขาม
มเพชรบูรณ์เมืองเทวดา
เพชรบูรณ์
ทรงดำเนินราชกิจจาบอกเล่าภาษาเป็นเสียงดนตรี ทรงเป็นมิ่งขวัญ
วิ่งความ
ด้านศิลปะกวีศิลป์วัฒนธรรมท้องถิ่นของไทยทุกสิ่งสู่สากลโลกา โอ้พระกนิษฐา เทพรัตนราชสุดา เธอไทยเทวาองค์เทพธิดาของไทยสยาม
เนี่ยทุกคนดูดิมันเต็มมันอิ่มมันแบบ มันดูแบบเยอะแต่ไม่รกอ่ะ มันดูฟูอ่ะ มันอิมแพกอ่ะ โชว์แบบเนี้ยมันควรได้ไปแบบ เวทีโลกอ่ะรัชดาลัยอ่ะ ต่างชาติต้องได้เห็น
นางฟ้าหนึ่งองค์ที่ทรงผู้แผ่นดินไทยมีความใส่ใจผสกนิกรเท่าเทียมทุกชั้นวรรณะเป็นเทพธิดานำพาความสุขมาสู่ชาวไทยอีกครั้ง
เนี่ย ท่อนเนี้ย แต่เอาดีๆนะเว็บแรกที่แอบคิดว่าเหมือนปรางทิพย์อยู่นะ
แม้ดูมันฟันแต่ภาพที่เห็นนั่นมันคือความจริงเจ้าฟ้านำพัฒนาอุทิศลงมาหวังเห็นบรรดาประสบนิกรอยู่ดีกินดีเป็นศิลปินคีตกวีศรีวรรณศิลป์ทรงเป็นต้นแบบให้ศิลปิน
เออ แต่ก็เป็นตัวเยเนยแหละดูเป็นเยเนย
สืบสาน
โอ้โหคำว่าสารสอเสือสระอาโนหนูอ่ะ มันจะลากไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ศิลปะ
แล้วปะ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม ของชา
ของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น
ติ ทรงเป็น ไทย เลิศ
อัจฉริยะทั้งคีตะละวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ทรงเป็น แก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระศกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เธอทูลพระองค์ ศรีราชวงศ์ จักรี
อันนี้คือกำลังอิ่มมีความสุขอยู่นะที่แบบที่นิ่งอ่ะคือแบบเข้าใจปะ มันพูดไม่ออกอ่ะ คือนี่ไม่ใช่แบบครั้งที่แรกครั้งที่สองครั้งที่สามเป็น10ครั้ง20ครั้งที่ดูคลิปเนี้ยเชื่อปะ แต่ยังรู้สึกว้าวรู้สึกใหม่เฟสกับทุกครั้งที่ดู
ทุกคนคงจินตนาการบ่ถึกเลยว่า
โชว์เดียวที่คิดถึงไม่เกินจริง
สี่เทพเป็นเมืองดุจเทพสร้างที่มีความเจริญรุ่งเรือง แต่กลับทึกทิ้งฮ้างเหลือไว้แค่โบราณสถาน
นี่คือวงดนตรีลูกทุ่งแบบ 2024
ที่คงอยู่ในทุกมือนี้ หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนา และความเสื่อนับพันปี
2025 ที่เราหวนคิดถึง
บางก็ว่าเป็นอาถรรพ์ บางก็ว่าเป็นภัยแล้งภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
ที่เราอยากให้เป็น
จนทำให้เมืองทึกสร้าง
เอานี่ตอน react เมืองกรุงบอกว่าน้องคนเนี้ย
มื้อนี้ หมู่เฮาสิพาทุกท่าน
คือต้นแบบของการเป็นพิธีกรที่ดีของวงดนตรีลูกทุ่ง
ไปยังเรื่องราวจากจินตนาการแห่งความเสื่อ
คือหลายโรงเรียนควรมาดู
หลักฐานสิ่งสำคัญ
นี่ก็ยัง confirm อยู่ว่า
ว่าเมืองสี่เทพ ให้ความสำคัญต่อการบูชาพระสุริยเทพ
ด้วยแบบ การจัดระเบียบร่างกายเทคนิคจังหวะการพูดน้ำเสียงอารมณ์
เทพผู้มีพลังเหนือธรรมศาสตร์
น้องเขาคือแบบ
ที่มนุษย์สร้างสักการะเพื่อความสมปรารถนา
จริงๆหลายโรงเรียนที่แบบกำลังหาแบบพิธีกรอ่ะควรเอาน้องมาเป็นเซตมาตรฐาน
มีอำนาจบันดาล ทำให้ชีวิตทั้งหลาย
แล้วโชว์คุณจะมีความสมบูรณ์แบบเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ก่อกำเนิด ดำรงอยู่ใด และดับไป
นี่แหละนี่แหละ
โอมสุริย
แหละนี่แหละ
อสกดา
ขออนุญาตเติมน้ำตาลให้กับเลือดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายขาดน้ำตาลมาก
ข้าแด่องค์สุริยเทพ ข้าขอภาวนาสาบาน ด้วยสัตว์แห่งเมืองสีเทพ ว่าข้าจะรัก ต่อนางผู้นี้เพียงผู้เดียว
ลูกจะซื่อสัตย์มั่นคงในความรัก และมอบดวงใจที่บริสุทธิ์ให้กับรักของเรา
ขอพระองค์ท่านโปรดรับรู้วาจาศักดิ์สิทธิ์
และโปรดลงทัน หากใครผิดคำสาบาน ขอเตือนเธอว่า อย่ากอดทำไมจริงใจ จะมีความสุขตรงไหน ถ้าสวมกอด แล้วเธอ สวมเขา เธอแอบวางแผนเปลี่ยนแฟนอีกแล้วใช่ไหม วันไหนจะเลิกหลายใจเธอตอบว่าไม่มีวัน ใจฉันมันแก้วถูกเคลี้ยงลงตึก10 ชั้น แหลกแล้วสุดท รมานเมื่อเธอนั้นไม่เลิกลายใจ ให้โอกาสกี่ครั้งเธอก็ยังนอกใจฉันไม่ ในว่าจะกลับใจ แต่สุดท้า
เอาอะไรมาไม่แชมป์ค่ะดู
ยเธอก็เป็นเหมื
คือโชว์ขนาดเนี้ย
อนเก่า
โชว์แบบเนี้ย แข่งอีกกี่รอบก็แชมป์
เธอต
มึงแล้วปีหีน้าใครจะ
สองหน้าแหกตาฉันมาตลอดเจอกันเธอก็สวมกอดลบตาเธอก็สวมเขา
มากล้าแข่งถ้ามาตรฐานปีนี้ขนาดเนี้ย
แต่ฉันคนนี้ที่เธอหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่คนโง่เขลา แต่เป็นคนรักเธอกว่าใคร คนอย่างเธอ รักให้ตายก็ไม่สำนึก เธอ
ฉัน
ไม่เคยรู้สึก
ไม่ รู้สึกสำนึก
สำนึกผิดเลยใช่ไหม
จริงฉันเลว
ขอ เตือนเธอว่า
เออ
อย่ากอดทำไมจริงใจ
ขอร้องเถอะ
จะมีความสุขตรงไหน
อยากกอดฉันถ้าไม่จริงใจ
ถ้าสวมกอด แล้วเธอ
คืออินเกินนะแต่ปัจจุบันไม่ได้มีใครนะทุกคน
สวมเขา
แต่อินเกินอินเหมือนมีผัว คือไม่ต้องรอผู้ชายสวมเขาคือตอนนี้มีผัวให้ได้ก่อน คือเยเนย คือแกเลิศ ยังไง
ภาวนาต่อองค์สุริยเทพผู้ใดผิดคำสาบานขอให้มันได้โดนลงทันอย่างสาสม
เธอเอาองค์สุริยเทพ คนฉันขอกินข้าว
และแผดเผา ให้ร่างกายแหลกสลายเป็นเลือดที่บ้านเมืองมันเผาไหม้อย่างไฟโลกัน
ฉันยังไม่กินข้าวเลยทุกคน
ขอพระองค์โปรดลงทันมันให้สาสม
ทุกคนคงเดาไม่ได้หรอกว่าฉันอัดคลิปนี้ตอนกี่โมง
กับสิ่งที่มันได้ทำลงไป สิ่งเลวร้ายชั่วช้าพันนี้ลูกภาวนาความแค้นอาฆาตมันลงทันบัดนี้ จะจองเวรจองกรรมไม่เลิกขอพระองค์โปรดได้เข้าใจให้มันให้พวกมันได้รับเวรกรรมเหล่านี้
ลดเอาอีกเอาอีกเอา แล้วหน้างานอ่ะเออไม่ใช่หน้างานคือเคยไปดูเนี่ยเล่นภาพแบบนี้มาแล้วคือจึ้งจริง ท่อนนี้กินข้าวไม่ได้
น้องสิจัดการจัดการจัดการสัง
จิตจัดการจัดการจัดการ สังหา
หารหมู่
ไม่เพราะแต่อยากร้องค่ะ
หรือถอยปิดประตูให้อายกับเขา มีแห้งต่อ หรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีคมคม มาเชือดคอ ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับ น้องไป น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือชำระความแค้นกับไอ้ที่ตัว ที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลา แล้วจากไกลแต่ที่ทำได้ น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือชำระความแค้นกับไอ้ที่ตัว ที่นอกใจ หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลา แล้วจากไกลแต่ที่ทำได้ ที่ทำได้ ที่ทำได้ แต่ที่ทำได้ น้องยอม ให้เขา กับอาย หักกัน
สี่เทพยังมีเรื่องราวความเชื่ออีกมากมายที่รอการค้นพบ พลังความเชื่อจากอดีตสู่แสงศรัทธาของคนไทยนำพาความภูมิใจให้คนทั้งโลกประกาศคุณค่าแห่งมรดกอารยธรรมสี่เทพมรดกไทยมรดกโลก
เป็นไงบอกแล้วนี่คือโชว์เดียวที่คิดถึง คือทุกคนคิดถึงโชว์ไหนกัน คิดถึงคลิปอะไรกัน คอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้